สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจเรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกันคือเรื่องของ การเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย การทำรูปแบบ <coughs> ฟาร์มขนาดเล็ก เพื่อ ทำให้เกิด การต่อเนื่องของ ธุรกรรมทางฟาร์ม ก็ เริ่มต้นจากการย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง แล้วก็ <coughs> เราก็หาไข่แมลงวันลายจาก ท้องถิ่นหรือธรรมชาติที่มีอยู่ด้วยวิธีการล่อแมลงวันลายจาก ธรรมชาติ ก็ ต่างถิ่นต่างสูตร แล้วแต่ว่าใครจะถนัดสูตรไหนนะไม่ว่าจะเป็น กล้วยขยำกับ รำอ่อน <coughs> แล้วก็ใส่กากน้ำตาลหรือใส่น้ำหมักที่มีรสเปรี้ยว หมักไว้สัก3 วันจากนั้นก็เอา ไปวางล่อ ที่ที่มีขยะอินทรีย์อย่างเช่นขยะอินทรีย์ที่ทางก็คือพวกเศษอาหารต่างๆ พอแมลงวันลายมันได้กลิ่นมันก็จะ มาวางไข่วิธีการ ก็คือให้หา ไม้หาฟิวส์บอร์ดหากล่องลัง ที่มีคล้ายๆกับรังผึ้งตัดกล่องกระดาษ วางเพื่อให้ได้ ซ้อนกันให้มีช่องเพื่อให้แมลงวันมันสอดเข้าไปวางไข่ได้ การนำมาเลี้ยง ก็มีหลายรูปแบบบางคนก็จะเลี้ยงเป็นบ่อบางคนก็จะเลี้ยงเป็น ใส่ไว้ใน กระมังหรือว่าใส่อะไรก็แล้วแต่ว่าใครจะมีวัสดุอะไร บางคนก็จะทำที่ลาดเอียงหรือบางคนก็จะทำเป็น บล็อกก่อธรรมดา ก็ทำได้หลายรูปแบบนะครับ นี้เวลาเราได้ปริมาณของ หนอนแมลงวันลายแล้ว เราก็บริหารจัดการว่าเราจะไปใช้อะไร เป็น อาหารให้ ไก่ เป็นอาหารให้ไก่ปลาเป็ดเป็นอาหารให้นกหรือว่า จะเอากระบวนการเลี้ยงเนี่ยเพื่อหนึ่งการกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางสองคือการผลิตวัสดุเพื่อในการเพาะปลูก เพาะเมล็ดงอกหรือว่าเอาไป เพาะเมล็ดหรือเอาไปปลูกเป็นผักออร์แกนิก เพราะว่าตัวนี้มัน decompose มันย่อยสลายแล้วก็มัน เชื้อราแบคทีเรียไวรัสตัวดี กับตัวไม่ดีปนกันแล้วมันก็ทำงานจนเกิดกลิ่นเกิดอะไรก็ย่อยสลายกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นวัสดุปลูกสีดำๆ ก็เอาไปใช้งานได้ ส่วนหนึ่งก็จะได้ ไอ้หนอนแมลงวันลายไปให้ไก่กิน แล้วก็ได้ย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง ที่รูปแบบ ของคนที่จะลงทุน อาจจะต้องเริ่มจากเล็กๆไปก่อน ส่วน คนที่สามารถทำได้เลยอย่างเช่น ฟาร์มหมูเนี่ยใช้ขี้หมูนะครับเลี้ยง ฟาร์มแพะฟาร์ม ไก่ ก็ใช้ขี้ไก่ เลี้ยงนะครับ นั้นหนอนนี้มันกินอยู่แล้วนะครับขี้ไก่ขี้หมูพวกนี้ แล้วเราก็ เอาขี้หนอน ไปใช้เป็นปุ๋ยเสร็จแล้วก็เอาหนอนไปให้ วนไปให้ไก่ให้หมู อันนี้ก็คือเป็นการ พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยตัวที่ ทำงานร่วมกัน ในเวลาเราทำแล้วเราก็จะเอาไปใช้งานได้ นี้ ถ้าเกิด เราจะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายหรือเพื่ออะไรก็ต้องดูตลาด ถ้าเรายังไม่มีตลาดมันการลงทุนมันก็จะไม่คุ้ม แต่สำหรับคนที่เลี้ยงหมูแล้วเป็นฟาร์มหมูแล้วเนี่ยคือมันมีเล้าหมูอยู่แล้วมีขี้หมูอยู่แล้ว มีฟาร์มหมูอยู่แล้ว ก็จัดสรรพื้นที่เลยสักล็อกหนึ่งเอาขี้หมูไปกองแล้วก็จัดสรร ล่อแมลงวันลายให้มาไข่เพราะมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว พอแมลงวันลายไข่ก็เริ่มพัฒนาจาก1บ่อเป็น2บ่อ3บ่อ เพราะฉะนั้นจากนั้นขี้หมู ก็ให้แมลงวันลายนี่กิน จากขี้หมูก็จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็จาก ตัวแมลงวันลายก็จะเป็นโปรตีนให้หมูอันนี้ก็คือ จะลดต้นทุนเราก็ใช้อาหารใช้รำใช้แกบใช้อะไรปกติแต่ว่าเอาหนอนเนี้ยไปเสริม จะพอหนอนได้เยอะๆปุ๊บก็ ต้มลวก นะแล้วก็บด ปนกับอาหารใส่รำใส่อะไรเสริม อันนี้ก็คือเป็นโปรตีนเสริมให้กับหมูนะสำหรับฟาร์มหมู สำหรับฟาร์มปลา ไม่ว่าจะเป็นไส้ปลาอะไรเนี่ยก็เอามาเลี้ยงได้เลี้ยงแล้ว ก็จะได้เป็นโปรตีนเสริมนะครับ อันนี้คือเส้นทางนะ การกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง ถ้าจะทำขนาดนี้นะคือต้องเป็นฟาร์ม อย่างนี้ครับ ก็ แต่ละบ่อมันจะฟักไข่ไม่พร้อมกัน พอทุกวันมันมีไข่ ของแมลงลายออกมาเยอะๆแล้วก็ลงเป็นบ่อเป็นบ่อไป มันก็จะโตไล่กันนะสุดท้ายแล้วมันก็จะบินออกทุกวัน ไข่ทุกวัน มีตัวทุกวันมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ พอมีมากขึ้นก็ต้องขยายบ่อออกไปขยายฟาร์มออกไปให้มันใหญ่ขึ้น กลายเป็น ธุรกรรม ชนิดใหม่ อย่างเช่น วัสดุปลูก การย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทางการจัดขยะอินทรีย์ โปรตีน แล้วก็ ผักออร์แกนิกนั้น นี่คือ แนวทางนะครับเป็นแนวทาง ส่วนใครจะทำในรูปแบบของการเรียนรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ถนัดนะครับนี่เป็นวัสดุปลูกแล้วนะครับตัวนี้วัสดุปลูก เป็นการ ถ่ายทอด ประสบการณ์ที่ทำอยู่นะครับ ก็ทำมา ระยะหนึ่งแล้วก็ เกิด วิธีการต่างๆนานาที่เราทำ ก็จะอัดเทปให้ดูนะเผื่อเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ